ยางรถแทรกเตอร์มือสอง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก โอตานิราคาถูกๆนะคะ วันนี้ปล่อยคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสองไม่ปะไม่รั่วนะคะ เส้นหน้าจะสวยกว่าเส้นหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอ้อมไปด้านหลังนะคะ เส้นหลังนี่นะ เส้นหลังจะไม่สวยเท่าเส้นหน้านะคะ เส้นหน้าดอกจะเหลือเยอะกว่า เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมนะ เนี่ย ดอกจะเหลือเยอะกว่านะคะ ตัวนี้รหัสหกเจ็ดสี่ เอ้ย หกเจ็ดแปดนะคะ นี่เส้นหลังจะเหลือประมาณนี้นะคะ ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ คู่นี้ปล่อยที่ สี่พันห้าร้อย บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางรุ่น เอฟ สามสิบห้า ไม่ปะไม่รั่วนะคะ เนื้อยางก็ยังโอเคอยู่เลยนะคะ เนื้อยางก็ยังดีอยู่เลยนะ นี่นะคะ เส้นหน้าสวยกว่านะคะ นี่ให้ดู รหัส หกเจ็ดแปด สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ผ้าใบหนา หก ชั้นนะคะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ หรือมารับเองกันที่หน้าร้านก็ได้นะ แล้วก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไป ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันค่ะ